สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง อันบ่มีหยังนะครับ ลูกๆก็โอ้มีแต่แบบมาอยู่กวนออฟฟิศผมครับพี่น้อง นี่ครับออฟฟิศบ่าวตุ้ยอยู่ประมาณนี้ครับออฟฟิศหน้าห้องน้ำข้างๆวางอาจารย์ด้วยครับนี่บ่าวตุ้ยนั่งอยู่อันลูกสาวก็มากวนเนี่ยเอาสวัสดีลูกสาว
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะสวัสดีน้องทองแหล่ด้วยนะคะ
อันนั้นนะอันน้องปลายครับ ลูกสาวครับ อันพวกเพื่อนมันมันมันจะซ้อมเต้นนะพี่น้องฮัดใส่รองเท้าอันรองเท้าอะไรนะเขาเรียกอ่ะ
รองเท้าเต้นค่ะ
คนนี้
แดนเซอร์ค่ะ
ซ้อมอีหลาเคยใส่อยู่ป่ะเนี่ย
บอกเคยใส่แต่เป็นนักร้อง
มาพี่น้องมึงเนี่ยปวดพวกมึงม่วงบักแตงผู้เพิ่นซ้อมมันใส่ผลพี่น้องมึงเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่
ใส่ขึ้นมาบักสูงเลยพี่น้องปวดพวกม่วงบักแตงเลย ประมาณว่ามันตึกสามชั้นหมดแล้ว
ตอนนี้ใส่ละสูงก็พอตุยจ้ะ
อะไรทองแหล่นี่รองเท้าอะไรเขาเรียกจริงเหรอรองเท้าเต้นจริงเหรอ
อันนี้รองเท้านักร้อง
เต้นได้ค่ะ
รองเท้านักร้องแม่นบ่รู้
นะคะพ่อ ใช่ค่ะแล้วก็ใส่เต้นตลอดค่ะเนี่ย
อ๋อมา
เอ้าอันเนี้ยเราเคยใส่ไหม
รองเท้าเต้นค่ะ
ไม่อะ
บึงนะพี่น้องจากเด็กน้อยที่พกกลายเป็นเด็กน้อยยีพกเลยครับใส่นี่ขึ้นไป
แรงมาก
บ่มีหยังหรอกพี่น้องต้องแจ้งต้องแจ้งต้องแจ้งอยู่ <laughs> วนอุ้ยสูบซ่วมมาเป็นอ่านว่าพอตุ้ยสูบซ่วมมาลูกสาวนี่มันคือแต่ยังไงโอ้ยนี่ครับทองแหล่เป็นไงบ้างลูก
ค่ะพ่อ
เป็นยังไงบ้าง
อยู่นี่ก็สบายจ้าพี่น้องค่ะมีเพื่อนพี่ๆแม่ๆทุกคน เอฟ ซี ค่ะก็ขอบคุณแม่ๆทุกคน
แม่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 ซองพ่อนี่พระท่านหูได้หรือว่าทองแหล่เป็นคนจังหวัดไหนของซองพ่อนะ เอฟ ซี ซองพ่อทองแหล่เป็นคนจังหวัดอะไรลูก
เป็นคนจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อำเภออย่างลูก
อำเภอเมืองค่ะพ่ออยู่แถวหนองประจักษ์ค่ะ
อัน โอ้เด็กอำเภอเมืองกันนี่
แม่นจ้า
<coughs> นี่พี่น้องอันพี่น้องอันอันบาง เอฟ ซี บางคนสิหูจักน้องทองแหล่ครับอันแตะกอนเพิ่นสิปันน้ำพอหยุดเนาะช่องพอหยุดกับน้องครับอีหลาองอิงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นจ้า แม่นจ้า
นี่ครับโอ้ยอายุสิบสี่เลยพี่น้องนี่
อายุสิบสี่ปีค่ะ
แต่ตัวยังเยอะทั้งเนี่ย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่
นี่ครับพี่น้อง
เออ
ใส่ลองลองเดินลองเดินแบบลองเดินแบบนั่งแบบแบบเดินแบบธรรมดาที่ทองแหล่เอาทองแหล่เดินได้นี่เอาบ่มีปัญหาบ่ลูกมิสแกนอุดร
อุดรธานีค่ะ
ปวดปวดพวกม่วงหมักแตงโอ้ย
พ่อว่าพาไปยังเป็นยังหนูก็ใส่แบบบอลมจ้ะหนูใส่สีละเต้นมันชินกับพ่อเราใส่แบบ
อ่า เอาไปลูกเคยใส่แบบนี้ใส่เคยใส่ตะร้องเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูไม่เคยใส่เต้นเหรอ
ไม่ไม่เคยเต้นจริงจังเลย
เอาไม่เคย
เต้นแต่คนเดียวในห้อง
ไม่เคยเต้นแล้วทำไมหนูเต้นเก่งจังเลย
เสียงดังนกกิ๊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 ก
ไม่ทำไมเบสิกสุดยอดเลยเนาะเต้นพี่ปายเป็นไง
ได้ค่ะพ่อเต้นได้อยู่ค่ะ
คู่หูต่างวัยเลยครับนี่ห่างกันนี่ครับคู่ซีต่างวัย
ห่างกันหนึ่งปีค่ะ
เราวันผู้ใดมาก็แก๊กก็แก๊กอยู่นี่ครับโอ้ยปวดพวกบักม่วงบักแตง ตรงนี้ครับโอ้ยปวดพวกบักม่วงบักแตง
พี่ปายพร้อมกับพี่ปายกับยีราก็ทางนี้พี่ปาย
อะไรอ่ะ
เอาซ้อมซ้อมกี่โมงเนี่ย
ด้วยหน่อยครับพ่อ
อืมครับ
<coughs> ประมาณ
ก็ต้องรอครูมาค่ะ
สิบแปดนาฬิกาเก็บทุ่มค่ะ
ทองแหล่เป็นคนอุดร แล้วปกติหนูชอบสาวน้อยไหม
ชอบมากเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นร้อยร้อยครั้งแล้วกูขา
เอาหนูหนูเคยแต่ก่อนหนูแต่ก่อนเป็น เอฟ ซี เหรอ
ใช่ค่ะ
หนูหนูตามดูอยู่เหรอ
ตามดูตลอดค่ะ พี่อิวอิงมันสมัครอะไรก็ใส่เสื้อแขนยาวสีขาว
ฝน บ่บ่ตั้งเห็นอันเบิ่งเบิ่งสาวน้อยเธอแรกอยู่ไสลูก
ชิงยืนค่ะพ่อ
บ่
เพราะชิงยืนห่างกับบ้านหนูแค่โลเดียว
แล้วทีนี้หนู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 ไปสมัครที่ไหน
อยู่สมัครอยู่บ้านอ่านอะไรอะค่ะ อยู่ดอนค่ะ
หนูไปหลังหาดเลยบ่
แม่นค่ะ
หนูไปสมัครกับไผ
สมัครกับยายค่ะ
บ่บ่หนูไปเจอครูอะไร
อ่านไปเจอพ่อโจค่ะหนูสมัครกับพ่อโจพ่อโจ
แล้วพ่อโจว่าไง
พ่อโจว่าอีกสามเดือนค่ะ ปิดวงเขาสมัครช่วงนั้นเลยหนู
เอาเอาแล้วขึ้นได้ไปเต้นก่อนสตอนนั้นนะ
หนูก็เลย หนูเลยถามพ่อโจว่าถ้าติดต่อพ่อโจได้ทางไหนคะเลยแอนพ่อโจเลยว่าแฟนแฟนเฟซสาวน้อย
แฟนเพจ <laughs>
แฟนเพจ แฟนเพจ
<laughs> นั่นค่ะพ่อแล้วหนูก็เลย ทักไปที่แฟนเพจสาวน้อยว่าหนูจะสมัครเป็นแดนเซอร์นะคะนู่นนี่นั่นครูเลยว่าทักหาครูเลยค่ะหนูเลยว่าขอเฟซครูหน่อยค่ะ ก็จะได้ส่งมา
อืม
เป็นของไงเป็นเฟซครูเอค่ะ
พ่อพ่อไปเห็นหนูไปยืนตอนแรกหนูไปยืนตรงขางไปที่เนาะตอนแรกหนูไปยืนเต้นตรงนั้นนั่งนั่งอยู่
แม่จ้า เนี่ยดูเต้นสิล่ะ
เวลาขึ้นได้ขึ้นเต้นสบายในโลก
วันนี้หนูก็ได้ทักทายครูเอประมาณสามสี่ทีค่ะครูเอเลยว่ามารับค่ะพอครูเอได้รับแล้วหนูเลยแบบพอครูเอรับปั๊บ ตั้งแต่วันนั้นหนูจ้าหนูมาส่งเลย
หนูไปว่องเลยบ่
นั่นจ้าหนู
หนูไปว่องแรกอ่ะหนูหนูไปมันมันคืนอยู่ไส
อยู่วัดค่ะมันเป็นวัดอันนะ
ไปวัด แล้วอันรอบสาม
ไม่ร้อนเหรอ
สามรอบแล้วเผาเล่นบ่
โอ้ย ไม่พอช่วงนั้นไปเล่นอยู่วัดอะไรนี่แหละคือแบบ
<laughs> โอ้ อื ม
พากันพากันขี่พากันขี่ห่านสาวน้อยประมาณสี่ประมาณสามสี่ชั่วโมงกว่าได้ค่ะ
บ่ ปาด
ก็เลยไปเจอป้ายว่าสาวน้อยเล่นอย่างนี้หนูก็เลยตามไปพอไปปั๊บก็ สนิทคนแรกเลยคือพี่ดาว
หลังจากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้แล่นบ่
มันค่ะ
แต่แต่ลูกได้ขึ้นเต้นได้ล่ะแต่แม่นบ่พ่อเห็นอยู่ตอนก่อนสิปิดฤดูกาลน่ะ
ใช่ค่ะ แมนจ้ะ
ขึ้นเต้นได้เสยงึดหลาย
หนูดูหนูดูแค่วันเดียวหนูขึ้นเต้นเลย
แม่นแม่น แล้วเคยปกติเคยเต้นไหมเคยเต้นแต่หน้าฮ้าน
ปกติ
เต้นหมอลำซิ่ง
เคยเต้นค่ะหมอลำซิ่ง
อุ้ยนะครับพี่น้อง
หนูก็เลยชิน และหนูเป็นคนที่จำความจำง่ายค่ะเวลาเต้นหนูก็จำได้ได้ท่ามาก
อืม
ท่าลำห้าท่าลำห้าเสร็จท่าเต้น
อันที่ที่อันที่ไม่เรียนนี่คือตั้งชอบแบบนี้ใช่ไหม
แมนค่ะ
แบบคือตั้งใจมาโดยตรงเลย
คือหนูสิ่งแรกคือหนูตั้งใจมาหาเงินครอบครัว
อืม
ช่วงนั้นที่หนูมาคือไม่มีอะไรเลยสักอย่างค่ะ
อืม
พัดลมหมอนอะไรก็ไม่มี แล้วหนูคือหนูมาที่นั้นมีแค่ผ้าประมาณมีแมีเสื้อผ้าประมาณห้าหกตัวนึงพ่อ
ว่าเป็นตะลุตนจ้ะ
แล้วคือหนูแบบพออ่านพอหนูมาอยู่นี่หนูไม่มีอะไรก็เลยแบบไปเล่นกับพี่พอช่วงนั้นโทรศัพท์หนูพัง
เออ
แล้วแบบ แม่หนูติดต่อได้ก็เลยทักมาที่สาวแพนฟีสนอว่าลูกเป็นยังไงบ้างแม่ติดต่อไม่ได้
เออ
พี่เปาได้อัดคลิปหนูตั้งแต่วันนั้น อัดคลิปวันเดียว คนดูแปดหมื่นเก้าพันค่ะ
อือฮึ
คลิปหนูหนูก็เลยแบบอุ้ยทำไมคนดูเยอะจังก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่คอย support หนูติดตามหนู
<coughs> อืม
แล้วขอบคุณแม่หน่อยนะคะ ที่ซื้อรางให้หนูแล้วก็พี่อุ้งอิงนะคะ แล้วขอบคุณพี่ปั๊บพี่ปั๊บพี่จอยด้วยนะคะ ที่ดูแลหนู
โอ้ที่บ้านล่างเห็นนะบ่
แม่นจ้า
แล้วก็ซื้อแม่นครูอยู่บ่ลุงอะมันครูมากเลยนี่
ครัวค่ะ
น่าจะเป็นครู
แล้วขอบคุณเลยนะคะอย่าลืมอย่าลืมน้องอย่าลืมน้องแทงอย่าอย่าลืมน้องทองแหล่ด้วยนะคะ
ผู้ใดกันท้องแหล่ผู้ใดผู้ใดผู้ใดคนแรก
ครูปอเป็นคนเรียกว่าทองแหล่ค่ะ
ก็คือท้องแหล่นะแต่ก่อน
ใช่ค่ะแต่ก่อนหนูดำแห้ง
อืม ตอนนี้ก็ดำก็เก่าหมดลูก
แล้วคือคือเก่าค่ะ
แต่ตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหมวันนี้ตอนนี้อยู่ได้แล้วสบายสบายแล้วใช่ไหม
อยู่สบายค่ะ ก็มีพี่
มีผ้าห่มมีหมอนมีพัดลมแล้วมันบ่
มีค่ะ แต่ว่าตอนนี้พัดลมก็ตุยไปแล้วค่ะหนู
อื
เลยใช้พัดลมกับพี่ๆเขาเอา
ม
แล้วก็หมอนก็ก็ตุยแล้วค่ะหมอนขาด
สู้ชีวิต
นี่นี่ครับพี่น้อง
อยู่หมอนสุดชีวิตมากค่ะ
อันคือคุยไปคุยมาเนี่ยบ่ได้เคยคุยลูกสาวเลยครับนี่เพิ่งเพิ่งคุยกันเป็นมันหมอเธอแรกเลยครับนี่
แม่นค่ะแล้วกัน
นั่งไปไปเดเบิร์ดครับนั่งไปเดทัวร์เลย
ไปทั่วค่ะกับทานทานหนูเนี่ยหนูเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายค่ะ
อ่า บัดนี้คือได้มานำกันบัดนี้เป็นจังไดอาถามจริงๆคือได้มากับผู้นี้บัดนี้คือได้
ช่วงแรกเจอพี่ปายค่ะ
นำกันแท้
ก็เลยหยอกพี่ปายแรกกัดกันค่ะไปมาก็
เออ
ไม่กัดกันแล้วค่ะ
รักกันค่ะรักกันมากเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เบิ่งไปมาคือกันเด้ล่ะ
อุ๊ย
ไม่แต่ทองแหล่หน้าเล็กกว่าไงอันนี้หน้าใหญ่กว่าไม่คือคนละอย่างกันคือนั่นแหละก็เป็นหมู่กันฮักกันแพงกันดีล่ะเบิ่งกันไปแหละ
อุ้ยพ่อ
แล้วจ้า
ดูแลกันไปเห็นไว้จังได๋กะเพราะว่าเอ้ยก็เป็นแม่หญิงก็เบิ่งดูแลกันไปเฮาก็เป็นนั่นนั่นแหละก็แม่หญิงคือกันแหละก็ดูแลกันไปตัว
ค่ะ
นั่นแหละ
อย่าลืมฝากติดตามน้องทองแหลด้วยนะคะจะอาจจะอาจจะไม่ค่อยเห็นหนูในโทรศัพท์เครื่องเก่าหนูโดนขโมยโทรศัพท์บนรถบัสค่ะก็เลยหาย
อื ม อืม อืมเข้าใจเข้าใจอยู่ฮู้อยู่นี่อ้าว
ค่ะ แล้วกระเป๋าที่แม่แม่ เอฟ ซี เอามาให้ยังเหมือนเดิมค่ะ ถึงขนาดซิปแตกยังเก็บไว้เหมือนเดิม
อืม
ไม่ใช่ครู
อืม
แล้วคือ
อ๋อน้องต้นน้ำ
นะคะว้าพี่ต้นน้ำมาแล้วมีคน
อ้าว
มีแต่คนถามหาพี่ต้นน้ำค่ะ
เออเอออ้าวนี่แหละพี่ต้นน้ำนี่แหละโอ้เดี๋ยวจะไปถ่ายน้องต้นน้ำของน้าอ้าวท้องแหละ
เจอกันนะคะ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้ายังพอไหมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับสองคนนี้สองสาวพี่บ่าวพี่บอลูกสาวครับ
อุ้ยพ่อ
เออตั้งใจขึ้นอย่างนี้เอาครับไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บายค่ะ
ถ่ายดิ
มา
เร็วๆ เหมือนเดิมถ่ายเหมือนเดิมนะ
<coughs> น่าเกลียด